ชอบมากเลยอ่ะเนี่ยดีใจ เพราะว่าโค้ชออกคอลเลกชันใหม่เป็นแบบว่าตัวการ์ตูนสนุปปี้อ่ะ
เรื่อง อ๋อเหรอเหรอเหรอเออต้องไปดู
พวก Peanuts อะไรพวกนี้ค่ะเดี๋ยวลองดูความน่ารักของเขาดูค่ะ
เออ ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวมาเอาใจคุณสาวๆที่ชอบกระเป๋าเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามีเรื่องราวมาอัปเดตกันนะคะ ทั้งเรื่องราวของกระเป๋าจากแบรนด์ไทยค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่โด่งดังมากๆนะคะ แล้วก็แบรนด์ที่ข้ามฝั่งมาจากอเมริกาด้วยค่ะ แต่ว่าเริ่มต้นนะคะ จากแบรนด์ไทยก่อนค่ะ แบรนด์นี้นะคะ ใครๆก็ต้องรู้จักค่ะสำหรับกระเป๋าแบรนด์ S'uvimol ค่ะ ผ่านไปแล้วกับการฉลองครบรอบ 1 ปีของกระเป๋าหนัง S'uvimol กับคอลเลกชัน My Sweet Box ค่ะ เป็นคอลเลกชันที่โด่งดังแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับนักช็อปกระเป๋าระดับโลกได้รู้จักแบรนด์คนไทย แล้วก็เปิดงานกันภายใต้ธีมงานสุดเรียบหรูโดยหัวเรือใหญ่เจ้าของแบรนด์อย่างคุณแพร พัชรพิมลยังประภากรค่ะ ซึ่งเธอได้เปิดเผยว่ากว่าจะมาเป็นกระเป๋าใบหนึ่งได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว เพราะว่าทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเรียกว่าแทบจะลงไปดูเองทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่การเพาะเลี้ยงจระเข้ที่มีต่อยอดมาจากธุรกิจครอบครัว แล้วก็มาจนถึงการออกแบบและกลายเป็นกระเป๋าแบรนด์ S'uvimol ค่ะ
จุดเด่นของเราคือเราผลิตกระเป๋าเนี่ยมีคุณภาพที่ดีที่สุดนะคะ ใช้หนังที่ดีที่สุด การตัดเย็บนี่ประณีต แล้วก็อยู่ในสไตล์ของแฟชั่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงชอบแต่งตัวนะคะเราก็อยากจะมีของดีๆไว้ใช้ แต่ก็ต้องเป็นแฟชั่นด้วย เพราะฉะนั้นสไตล์เราเนี่ยจะเข้ากับแฟชั่นตลอดเวลาค่ะ กว่าจะได้กระเป๋าหนึ่งใบของ S'uvimol ใช้เวลา 8 ปีเอางั้นนะคะ 8 ปีค่ะ ตั้งแต่เลี้ยงเลยค่ะ เราดูแลทุกรูปแบบอะค่ะ คุณภาพเรานี่ไม่แพ้นะคะ บอกว่าไม่แพ้เลยไม่งั้นชาวตะวันออกกลางคงไม่ยอมหยิบที่จะมาใช้ แล้วเขาใช้คู่กับแบรนด์ทุกแบรนด์ของเขาที่มีอยู่ ราคาจริงๆของเราถูกมากเมื่อเทียบกับแบรนด์ถูกเป็น 10 เท่าเลยนะคะ ราคาของเราก็มีตั้งแต่หลักหมื่นถึงแสนต้นๆ200,000แค่นี้เองอะค่ะ
สำหรับกระเป๋าแบรนด์ S'uvimol นะคะ ก็เป็นที่ยอมรับของทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะว่าดีไซน์สวยแล้วก็คุณภาพดีมากๆด้วยค่ะ